ออกรถที่เสรีไทยขับออกไปไม่อายใครแน่นอน สวัสดีค่ะ พบกับน้องฟ้าเสรีไทยรถสวยเต้นรถขวัญใจมหาชนนะคะ วันนี้นะคะน้องฟ้าจะพามา รู้จักกับ Isuzu Space Cab คันนี้นะคะ แต่ว่าก่อนอื่นก็ต้องขอฝากร้านก่อนนะคะ ร้านเสรีไทยรถสวยของเรานะตั้งอยู่ที่อำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ถ้าท่านใดไม่สะดวกเดินทางมานะ ก็สามารถโทรเข้ามาได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า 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 ศูนย์ สี่ สี่ ค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวน้องฟ้าพาไปชมข้างในกันเลยมาดูด้านหน้ากันเลยนะคะ คันนี้นะคะกระจังหน้าของเขาจะเคลือบด้วยโครเมียมนะคะ ดูค่ะ และก็ตัดด้วยโลโก้ Isuzu นะคะ สีแดงตัดกันเลยนะคะ สวยงามโดดเด่นเลยนะคะ แล้วก็ไฟของเขานะคะดวงโตๆนะคะ ใสๆแบบนี้เลยนะคะ อ่าไฟเลี้ยวนะคะ ตรงนี้นะคะ จะอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็สเปคแคปนะ สีแดงตัดกับสีขาวเลยนะคะ อย่างลงตัวเลยทีเดียวนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวน้องฟ้าพาไปดูด้านในกันนะคะ ค่ะ ก็อย่างที่บอกไปนะคันนี้นะสเปคแคปนะคะ เป็นแคปเปิดได้นะคะ นี่ค่ะกว้างขวางเลยนะคะ คันนี้นะคะ ตกแต่งข้างในตกแต่งด้วยสีดำนะคะ ดูคลาสสิกมากๆเลยนะคะ คันนี้เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันนะคะ ปุ่มนะคะ นี่ก็เป็นปุ่มปรับกระจกนะคะ แล้วก็นี่เป็นปุ่มล็อกกระจกนะคะ ตัวนี้นะคะมีแอร์แบ็กด้วยกันสองลูกนะคะ มีตรงพวงมาลัยแล้วก็ด้านหน้านะคะ ฝั่งผู้โดยสารนะคะ ก็คอนโซลหน้านะคะ เป็นสีดำนะคะ ดูแลทำความสะอาดง่ายนะคะ แล้วของเรานะคะ ติดกล้องหน้ารถให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ และก็มาพร้อมกับห้าสปีดเกียร์ค่ะ คันนี้นะคะจะเป็นเบาะผ้านะคะ ทรงสปอร์ตนะคะ รองรับสรีระของผู้ขับขี่นะคะ และด้านหลังของเราเบาะหนังนะจ๊ะ เปิดมาเรามีช่องใส่อุปกรณ์ให้ด้วย นี่ค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวน้องฟ้าพาไปดูรอบคันกันนะคะ ค่ะ มาที่ทีเด็ดของเขานะคะ คันนี้นะคะ อยู่ที่นี่เลยค่ะ ล้อของเขานะคะ มาพร้อมกับแม็กเวลนะคะ ขอบสิบแปดนะคะ สวยงามเลยทีเดียวค่ะ มีสีสันตกแต่งกุ๊กกิ๊กนะคะ ตรงนี้ และที่สำคัญนะคะ คันนี้นะคะโหลดหลังให้ด้วยสองนิ้วนะคะ นะคะ นี่นะมีสติกเกอร์ติดนะคะ Isuzu All New D-Max นะคะ สวยงามเลย มาที่ไฟท้ายของเขานะคะ ไฟเบรกไฟถอยนะคะ ก็อยู่ในโคมเดียวกันเลยนะคะคันนี้ และนี่นะคะ ดี ดี ไอ นะ เครื่องยนต์ของเขานะคะ และที่จับนะคะก็เป็นโครเมียม ไปค่ะ เดี๋ยวน้องฟ้าพาไปดูเครื่องยนต์กันเลยนะคะ ค่ะ Isuzu All New D-Max คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ เครื่อง ดี ดี ไอ สองจุดห้า นะคะ รอยมาร์กแล้วก็รอยแต้มสีนะคะ ก็ยังอยู่ครบนะคะ ค่ะ ก็เห็นได้ว่าน็อตนะคะของยังไม่ขยับเลยนะคะ ยังไม่มีรอยขยับเลย และแผ่นเพจของเขานะคะ ก็ยังแนบสนิทอยู่นะคะ ห้องเครื่องของเขานะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับ Isuzu D-Max นะคะ Space Cab สองจุดห้า เอส คันนี้นะคะ ก็ที่สำคัญนะคะตอนนี้ของเราก็ยังมีโปรโมชั่นอยู่นะคะผ่อน Isuzu D-Max นะคะเริ่มต้นที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะ สนใจโทรเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า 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 ศูนย์ สี่ สี่ นะคะสำหรับวันนี้นะน้องฟ้าก็ต้องขอลาเพียงแค่นี้นะคะ ก็ถ้าหากพูดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ